สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วรบกวนเช็คสัญญาณเสียงกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงพลอยชัดเจนไหมคะ ถ้าได้ยินชัดเจนกดหนึ่งเข้ามาหน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เสียงชัดเจนไหมคะ สวัสดีหนึ่งร้อยกว่าคนนะคะที่เข้ามาติดตาม โอเค เสียงชัดเจนดี รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเค คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยแล้วก็ทีมข่าวอีจันเราอยู่ในพื้นที่ตำบลซับสนุ่น อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้ค่ะเราลงพื้นที่มาช่วยยายชวนนะคะ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ท่านพิการค่ะ ล้มแล้วก็สะบุสะโพกหักนะคะ ตอนนี้คือท่านเนี่ยมาอยู่ที่ บ้านของอดีตสามีลูกสาว ซึ่งพอหลังจากที่ลูกสาวเลิกกับอดีตสามีเนี่ยก็ได้ฝากแม่เนี่ยไว้กับที่บ้านหลังนี้ แล้วตัวลูกสาวเองก็ไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีนะคะ แต่ว่าผ่านมาก็หลายเดือนแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวของยายชวนเองก็อยู่บ้านหลังนี้ ซึ่งคนที่ดูแลยายเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่บ้านนี้ ซึ่งคนที่ดูแลยายเนี่ยไม่ใช่ญาติของยายชวนเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆ จนมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ ก็เลยส่งเรื่องมาให้ทางทนายเจมส์แล้วก็ทนายเจมส์กับอีจันเนี่ยแล้วก็ได้ลงพื้นที่มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาเอ่อมาดูแลยายมาดูยายนะคะ วันนี้เองเราก็ประสานทั้งอำเภอมวกเหล็กทั้งพมนะคะ เพื่อที่จะลงพื้นที่มาหาแนวทางการช่วยเหลือยายชวน แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของยายชวนแล้วนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็อยู่ตรงนี้แล้วเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมสภาพบ้านยายชวนก็ จะเป็นบ้านหนึ่งชั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
คือ
สวัสดีค่ะ
ก็คือคุณยายคุณยายอยู่คนเดียวเนาะเพราะว่าลูกสาวเขาอะ แค่เป็นคนทำไม่ได้มีผลทางกฎหมายอะไรเลย
อันนี้ก็ยายชวนนะคะคุณผู้ชม อันนี้ทางปลัดนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลัง Live สดอยู่ที่เพจอีจันนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ทางปลัด ปลัดคะสอบถามนิดนึงค่ะ กับพมด้วยนะคะ แนวทางการช่วยเหลือยายเบื้องต้นเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะอ๋อค่ะในในส่วนของพมนะคะก็ ตอนนี้ต้องสอบถามกับคุณยายก่อนว่าคุณยายจะสะดวกเข้าสถานสงเคราะห์หรือเปล่า หรือถ้าคุณยาย เอ่ออยู่ที่เนี่ย ประสงค์จะอยู่ที่นี่ต่อไปอะค่ะ คุณยายจะจะอยู่ในรูปแบบไหนผู้ดูแลจะสะดวกดูแลหรือเปล่าคือเราต้องถามความสมัครใจคุณยายก่อนนะคะแล้วถ้าคุณยายสะดวกเข้าอะค่ะเราก็จะหาสถานที่พักให้แกก่อนก่อนที่จะเข้าสถานสงเคราะห์เพราะว่าเมื่อสักครู่ติดต่อไปที่สถานสงเคราะห์ทั้งผู้สูงอายุกับคนพิการเนาะก็ต้องรอเวลานะคะ
อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็มีแนวทางที่ที่จะช่วยเหลือคุณยายอยู่นะคะเดี๋ยว
แนวทางแรกคืออะไรบ้างคะ
คือการส่งเข้าสถานสงเอ่อส่งเข้าสถานคุ้มครอง
คุ้มครองเป็นที่แรก
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ไหนคะ
คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทับกวาง
อืม
นะคะ
แล้วพอไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บมายังไงต่อ
อ่าก็คือเราก็จะทำเรื่องไปที่สถานสงเคราะห์ทั้งของผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการเพื่อที่จะอ่ามันจะมีลำดับในการในการที่จะเข้าเข้าไปสู่สถานสงเคราะห์อะค่ะมันต้องมีคิวคิวในการเข้านะคะ ตอนนี้คือสถานสงเคราะห์คนพิการก็คนเต็มอะเนาะเราก็ต้องต้องเรียงลำดับตามคิว อ่าก็เลยใช้สองช่องทางก็คือคุณยายสามารถเข้าเข้าได้ทั้งสองสองสถานก็คือผู้สูงอายุคนพิการ
ค่ะ
นะคะ อืม
ก็ต้องถามคุณยายว่า
แต่ทีนี้ก็ใช่ค่ะต้องอยู่ที่ความสมัครใจของคนที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย นะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นแนวทางเบื้องต้นนะคะแต่ว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่มาคุยกับคุณยายซึ่งก็ต้องดูความพร้อมในการที่จะอยู่ที่นี่ถ้าคุณยายประสงค์อยู่ที่นี่ต่อก็ต้องดูว่าใครที่จะสามารถดูแลคุณยายแล้วก็ได้บ้างเพราะว่าตัวของคนที่ดูแลเองเนี่ยเขาก็มีงานที่จะต้องทำนะคะ
เขาก็ไม่ได้เป็นสายเลือด
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้เป็นสายเลือดคือคือที่ที่คุณยายมาอยู่มาอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าลูกสาวค่ะซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของคุณยายด้วยค่ะเคยเคยมาอยู่ที่นี่พร้อมกับสามีแล้วทีนี้ก็พอเลิกลากันไปก็ไม่ได้พาคุณแม่ไปด้วยทิ้งไว้ที่นี่เลยจะว่าจะว่าทิ้งไว้มันก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าฝากไว้นานแล้ว
ฝากไว้
เออฝากฝากไว้นานแล้วทีนี้ก็ต้องดูว่า หนึ่งความสมัครใจของคุณยายถ้าเกิดคุณยายไม่สมัครใจจะไปบ้านพักคนชราต้องกลับไปหาลูกสาวนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็ดูแลมาแล้วก็แล้วก็มีแบบภาระที่ค่อนข้างหนักเขาจึงขอความช่วยเหลือไปนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ต้องชื่นชมทางอำเภอนะคะทางอำเภอมวกเหล็กนะคะทันทีที่เราประสานงานผ่านพี่ชบผอ.ชบที่กรมการปกครองให้ช่วยประสานทางนายอำเภอมวกเหล็กให้นะคะตอนเช้ารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเนี่ยท่านนายอำเภอก็สั่งการให้ทางปลัดอำเภอลงพื้นที่ในการสำรวจข้อมูลเลยลงมาเยี่ยมกันก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้ววันนี้ก็พาหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมานะคะโดยเฉพาะหน่วยงานที่รับผิดชอบคือพม.นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะมีทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทีมอบต.มาดูแลด้วยคือจะถามว่าหน่วยงานเจ้าหน้าที่เนี่ยเพิ่งมาวันนี้หรือเปล่าจากที่เรารู้เนี่ยคือน้องม่อนบอกว่าคนในพื้นที่เขาดูแลคุณยายดีอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบขอบพระคุณนะคะที่มาช่วยกันในวันนี้นะคะ
อืม ตอนนี้ก็อยู่ใน ระหว่างการคุยกับยายนะคะทางเจ้าหน้าที่กำลังคุยกับยายอยู่ คือ พี่ม่อนที่เมื่อกี้พี่นิ่มพูดไปก็คือคนที่อยู่บ้านหลังนี้นะคะซึ่งเป็นคนที่ดูแลยายซึ่งพี่ม่อนเองเนี่ยเป็นลูกเขยเป็นลูกเขยที่มาอยู่บ้านหลังนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะคนที่ดูแลยายทั้งหมดที่อยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยายเลยไม่ใช่ญาติ ไม่ได้มี ความสัมพันธ์ทางด้านสายเลือดเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกสาวไม่อยู่แล้ว ไม่ได้ค่ะเพราะว่าหนึ่งที่เรามาวันนี้เพราะอะไรเพราะเรามา ไม่ได้หยุดแล้วค่ะ ฟังก่อน
แต่ประเด็นมันเป็นอย่างนี้
ถ้าถ้าไม่ฟังไม่พูดแล้ว
ฟังพี่ก็ต้องฟังผมด้วย
เพราะฉะนั้นฟังพี่ก่อนไหมล่ะ
ผมฟังอยู่ วันที่พี่ลงข้อความพี่ไม่
น้องคะแป๊บนึงนะคะไลฟ์สด
อันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังพูดคุยกับยายอยู่เดี๋ยวเรามา ดูกันอีกทีนะคะว่าแนวทางการช่วยเหลือของยายจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
ถ้าที่อยู่มันสบายมันไม่ยุ่งอะไรยุ่งสบายมีคนรบกวน ใครอยู่คนเดียว
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนนะคะคุณผู้ชมที่ ลงพื้นที่มาพูดคุยกับคุณยายแล้วก็ หาแนวทางการช่วยเหลือด้วยกันนะคะ
อันนี้ใครบอกมา อันนี้ใครบอกยายมา แหม่มบอกแหม่มบอกว่าแหม่มจะคอยดูแลยาย
นี่ไปเถอะไปเรื่อยๆแม่จะใครลงจะให้เอง
แหม่มอ่ะอ้อมอ้อมถาม
นี่นะคุณผู้ชมที่ยายชวนต้องใส่ถุงเท้าเนี่ยเพราะว่าแกเนี่ยเวลาแกเดินเนี่ยแกต้องใช้ใช้มือนะในการที่จะค่อยๆกระดึบไป ใส่ถุงเท้าเพื่อที่จะลด การเสียดสีนะคะตรงพื้น
คนมาคนมามาให้มาม่า ตีอะไร เยี่ยมไป ของแป้ง
ของใช้ของกิน
ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง
อืม อ่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็น บรรยากาศของที่หน้าบ้านคุณยายนะคะวันนี้ก็มีเจ้าที่หลายภาคส่วนเลย อ่ะเดี๋ยวเรารอ คุณยายคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมคุณยายจะอยากอยู่ที่นี่ต่อหรือว่าคุณยายประสงค์ที่จะไปอยู่สถานคุ้มครองคนละที่พึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อค่ะ